สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะครับผม คุณยายแกจากเราไปแล้วนะครับ คุณยายสาวิตรีนะครับ ผม กราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะครับ ที่รวมค่า แมคโครให้คุณยายนะครับ ผมคุณยายแกก็จากเราไปแล้วนะครับ ผม สวัสดีครับ สวัสดีแม่ๆทุกๆท่านนะครับ ชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ ผม ผมก็ ไม่พูดไงนะครับ ผมมีแต่ความเสียใจนะครับ จาก ลูก จากพวกเราไปอีกเชือกหนึ่งแล้วนะครับ ขอให้คุณยายไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ ผม ครับนี่นะครับ ผมน้องๆมาช่วยกันนะครับ ผม ดูนะครับ เดี๋ยวรอแมคโครนะครับ ผมไม่ผมไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ ผม ครับ นี่นะครับ ผมไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ คุณยายนะครับ ผมถ้าชอบคลิปนี้แล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ผมด้วยนะครับ ผมสวัสดีครับ